สวัสดีครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเข้าไม่ได้หรือติดขัดเพราะว่าเคยลงทะเบียนมาก่อนนะครับหรือว่าเคย เข้า เป็นสมาชิกของแอปทางรัฐมาก่อนเนี่ยแล้วมันจะโผล่ขึ้นหน้านี้นะครับ คือต้องไปยืนยันตัวตนเนี่ยวิธีแก้นะครับสำหรับคนที่ ไม่ต้องการไปยืนยันตัวตนที่ตามสี่ที่นั้นนะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับสำหรับแอปทางรัฐ ก็วิธีแก้ง่ายๆสำหรับแอปทางรัฐที่คนลงทะเบียนไม่ได้นะครับก็ให้เข้าไปโหลดแอปใหม่เลยนะครับแอปทางรัฐใหม่ แล้วอย่าเพิ่งเข้าไปสู่ตรงส่วนของเข้าสู่ระบบนะครับ ให้มาตรงที่ตรวจสอบผลการรับสิทธิ์เนี่ยก็คือเข้าไปสมัครเลย แล้วก็สมัครตามขั้นตอนเหมือนตอนที่เราสมัครสมาชิกครั้งแรกเนี่ยตอนนี้ผมผ่านมาถึงขั้นตอนที่สองนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับว่าสำหรับคนที่เคย ใช้แอปทางรัฐแล้วสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยเนี่ยให้ลบแอปแล้วก็ ลงใหม่นะครับแล้วเข้ามาที่สมัครโครงการ Digital Wallet เลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็สมัครไปตามขั้นตอนที่หนึ่งที่สองก็จะสมัครได้นะครับแต่อย่าเพิ่งเข้าสู่ระบบก่อนนะครับไม่งั้นตัวแอปจะไม่ทำงานแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาที่ โผล่ตรงที่ช่องทางการยืนยันตัวตนนะครับซึ่งเท่ากับเราต้องไปยืนยันตัวตนแต่ว่าไม่รู้ว่าเวลาไปยืนยันตัวตนจริงๆเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือไม่นะครับก็แนะนำว่าสำหรับคนที่เข้าแอปทางรัฐนะครับ ก็ให้เคยเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยให้ลบทิ้งนะครับแล้วก็ลงใหม่เลยเข้ามาตรงหน้าแรกแล้วก็กด สมัครตามขั้นตอนปกติแล้วก็อย่าเข้าสู่ระบบก่อนนะครับขอบคุณครับ